นี่บอกแล้วมันต้องมานข <lawsuit it? S 1> นแะดงอยู่บอกมาทายขนยามนี่นะมานีูสามซอกไผ่เห็ดเฟิ่นสัาคนเลยบบานเนื้อคอหัวใจยังเต้นตุบตุบตุอยู่ดี๋ยวนี้นะคนมันสันมันหลับนานป๊อบังรอถามวันนี้มาดดดแล้วนั มันแกวสองถ้วยหรือแก้วหนังกอกตับหวานด้วยเป็นไงนี่บ่ตับหวานเนี่ยไอ้กวนแดงทุกอย่างสอยเห็นมาข้างหลังมันนึ่งเลยทุกอย่างเขานี่ตีมาข้างหลังคุยแก้วทำทั้งใบอิ่มแล้วปีนหลังใส่เลยเราขึ้นโบราณ กลับไกยสบายดีและสวัสดีพี่น้องมิดสุขสุคนยินดีตอนหับซองมาทำบรรณาเก่้าธุลีสบายดียามเศร้าทุกคนเมื่อนี้มาถ่ายอยู่กลางด่านเลยคนนี่พอมาแต่เศร้านี่ขึ้นมาแต่ลุบภูผู้คือมานางถ่าเพื่อจะมันแจ้งคนนี่ตอนนี้ก็แจ้งแล้วพอยจะลงไปหาเลาะแถวคีมด่านคานนี้ลุบลุบตัวนี้แหละเพราะว่าบอกไกลว่บ เพิ่นเคยพ่อหมูนี่เพื่อและบอกให้มาถามลงนี่ทุกนนี่เลยชีย้ลงไปเบิ้งนเทลูปนี่เบิง์ะเขามาแล้วก็ฝากก็ไลก็แซก็ตามเรื่องใก่สมบัติธรรมในเด้อทุกคนเลยไปเ็เดินทางกันเลยเราก็รอทานนะเสียงก็ะ้องห้องจอกๆกๆกจกเลยบริสอเลยเห็นก็ะหองห้ามก็ะหองโลด <laughs> ก็มาน,นี่ เขาไปนาเตกันน,ะนกเนี่ก็ไม่ใช่ย่อยไม่หมดเล ขนาดตูอ้า,อาไปเลยคนนคน,นหลักเพราะเรวตามันหลักเพราะเรวคนนี้ประทันมันซ้ำน้าจะไม่กินมักระบกเนี่ยพี่ชงเนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคนรอบนี้เรียบร้อยเชียวไปจีไปไว้สำใจเสร็จเป็นมาก่อนแล้วเลยนำมานํำหลังอีกจัดการเรียบร้อยคนนี้ เปลือกใบไม้พวกตกนะลอยแล้วตัวนี้ใหญ่สมควรตัวนี้นั่นเนาะมันจะหางนะอ๋อตกวันหยาบเลยเลยนี่ปอตัวนี้ใหญ่เลย ำเต็มก้นเลยคนนะี้แต่เถิกในขนาดจัดไปพอได้กินยูดอ่สุชิได้บอมือเส้านี่ครับนลงทีมมือเส้านี่ก็ได้คนเป็นสองโต๊ตั้ตั้ตนึองมือเร้านี่ค่ะผัดเขาโห่หมูเลยญาติเคนนี้เค้าเป็นทีมงานเดียวกัน แทนทีมงานอื่นที่บ้านชาวบ้านเขามาหาโฮตั้งหากผัดโฮอยู่กับโต๊ะครีมแข้มมั่นอยู่เป็นทีมงานผู้เจ้าของอมันเนาสักสองคนเล้เราหลอกไปอีกหน่อยคนนี้เลอกกลับแคมก่อนคนเลยเพราะตัวน้ยานทีมงานเขาไปน้ำหมูยังเขามานนนะแล้วกันมันเลนะแล้วกาเขากับบุก้าไปไก่แน่คนเล้อย่าหลงตา,า,ากับมันนียเพราะวาหาเาม้า้างแรกยังพ่ได้สำนานทางเถอะมาอีกสองสำนเท่อโอเคคนนี้ ยานทีมงานมาแล้วก่อนม,นนะนม,อม,ม,มันนี่ไปนำหมูแต่เซาคุณยังเพ็นมาปั่นนี่มาฮอนแล้วมาฮอนแล้วคนเสียงแซวเซลอยู่น่าจะมีรุ่นหาสิบหาสิบคนเนี่เสียงพวกคนลมกันเซลเซลอยู่นะดังไฟเลยมีรุ่น,ลน,ลลนแล้วหาซิปบอกทัดฟดมาแล้วคนณีนแล้วเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยปุ๊ทีมงานจัดแล้วเราเนี่ยครัก็อนมันนี่เอฟซีคอมเมนต์บอกเรียบร้อยแล้วบอกไก่ลงแล้ว fc comment มาได้เจ็ดตัวว้าดอก็หลายไปนันบ่ว่ะตัวกลางดึงด้วนเลยสุดยอดเละไพจัดในพานบ้าบ้ไก่โอ้อาเมนบ่้าไก่นี่ยฮะเมนเจ้าอิรีบ้าไพจ็ดเพิ่นสัมคอลกนเลยบ้านเอฟซีคอมเมนต์มาบ้ไก่จัดหนักจัดเต็มว่ะ ไลงสามศอกเจ็ดตัวว้าดอกวะเห็นลึกคนเจ็ดตัวสองคนตัวโตพากันหามาวะท่านี้ก็เหยียบมาเลยแหละแมนแล้ววะกันแมนอันจกอันลูกท่านนะในซองยืนจอคยองอยู่สิจกห้าลูกนะครับคนมันสั่นมันหลับปอนป๊ปูอาลูกนะครับคำลูกเป็ดไหปอหัวใจยังเต้นตุบๆุบตุบอยู่ดีนี่นะ อสุดยอดเลยคนนี้อ่าต่าโอ้เต่วกางดึงเลยสุดยอดบ่อไก่แจ้งเกิดแล้วันเลยนะโอ้หาฝ่ายผูกแขนมาผูกกัไก่ได้แบบนี้ได้ ได้ได้สามศอกเนาะอยู่ได้บอสองอกปลายบอสอกข้างหงบอข้อกคอยในสามท่าได้นี่บอกแล้วมัต้องมานบหนนี่นะมานตีนตองไปมมานนนี่สุดยอดเลยคนเลยมาผกบถ้ำมานำหมานรถทุกคนเลยโบเมลมาซวยบ่อถาได้มานมานเหม้านนี่นะอ เจ้าของบบได้ก็ดีใจทุกคนเลยทีมงานได้กะยังยังขี่ไล่กะฮัโมเมนต์ตัวซวยเดี๋ยวนี้นะโมเมนต์ตัวซวยเล้วบัดนี้นะนี่อู้เบาไกลเบาไกลจัดการนะทุกคนเลยจากจากคนตัวซวยมาหลายหลายเทือแล้วรอบนี้เป็นโจนค้ำคูนในบัดนี้นะตะกี้เขาบอกทำดังบ่โง่มดท่านั้นเขาว่าขี่ซวยน้ำข่อยนี่ไปกันบบกันลึบเลยเบาไกลตัดออกให้เรียบร้อยบัดนี้นะมามาทางนี้ครับเขาไล่นี้บ่ทางนา กูบอกเขาเริเไรนี่ดอกเร่ว่าเจ้าช่วยไล่เลยเจ้าบอททางใหนใช่ป่ะบอนกอย่างนกะบปันดันดอกสามศอกเลยสามศอกเต็มๆเลยสุดยอดเลยโอ้หมูนี่นหมูนี่เขายิงผิดบาทหนึงแล้วะนะหูวินเนาะะนหมูมันกัดกันกัดกันบอกช่ว่าหูวินเนาะอเบิ่งสันมันพิลึกแล้วเนาะนะ ขนยังแดงอยู่เนาะขนแดงอยู่บอมันทายขนยำนี่นะให้นาขึ้นหน่อยพี่นะพ,<ร>ะพะี่่ะไแห้งไรมันเข้าตัวกอนส่ตีนก่อนสองสองไปนะจระมามอกหมูสามซอกเรียว่าสองซอกสามสามซอกสามซอกไคนเห็นหอยั้มมีมันสามลูดแบบนี้ช่ว้หน่ายนีทะเลยังอุกใจเลยคนเลยคิดว่ายันที่เป็นตัวซวย ในที่สุดก็เรียบร้อยทุกคนเลยไผเห็ดเพิ่นบอกไก่เห็ดละสิไไดด้้วะ ไนได้วาบ่ไกลกันตะพันกันงวดแล้วเออแม้นว่าพอเองไม่มายวินนี้นี่กหานี่ขอหาหนี้ได้นี่เลย้ามั่งบบตเล่าบจับเล่ากับบรเด็กคือกันกับพอยนี่แหละเล่าแล้วได้ตลอดเในพันใหญ่ กลับไม่รูเ่แนี้แล้อวมยเอาไรห้องเงเลยไ่ไรทำท่ไรทำท่ไ่ไรม่ไร้ำท่ไรทำ่ไรทำท่ไทำ่ไ่ไร้ำท่ไทำท่ไ่ไที่ไี่ได้่ไรทำท่ไ่ไนทำท่ไ่ไร่ไ่ไรอ่ไรีไรี่ไรทไี่ไรทนไรได้ไ่ได้ไได้ไ่ไไไไ่ไ้ เราโย่ไกินเผามื่นลวก็ไปลแรกนี่ยห้องห้องห้องายวยากยันเนาะได้ก็คนหลายหนึงด้ยเดี๋วเรจโตคือชีว่าหันเจตโย่มาเจตโต้ไปไม่ถึงแหลนมาหรกอนบักระโดดไปมาเจตโตลูกน้มงร้อนัะนเป่ามือก็ยิงสะออไเลย

ขูดไก่หอยนี่ฮะหูดังโนเลยบาทนี่นะเย่แว้วหว่นี่าไหมเย่ว้วหว่นว่าไปเฮ็ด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 ตัวไก่จัดแล้วต่อก็ถือว่ามาคอยมาน้ำรอบนี้เฮงขนาดเนาะมาละสมเจ้าวอาย่มือชิมากะในยิงแน่นอนไปรอบนี้วะนานแล้วเพรมันทำแม่งตั้งแต่อยู่เงินอะไรได้นานจำไว้ครับ <c oughs> ไปนะไปหลอดตั้งแต่เมือเช่านี่ก็หักไปคนหลายเลยแบบนีฮะจนย่านคนหลายพูดคนหลายสองเพรถึงเอาเวลาเอาลงเฮือนถือเวลามันนีด้มันตับโลดเลยกันแมนกันแมนน้ำมาเช่าน้ำกได้แล้วเอาวามีผู้าเิงเ้เวลานั้นเวลาประมาแล้วมาสวยเวลานี่เวลาหมานเนี่ยผู้นี้รอมาได้ ใหม่เ็นแบบนี right. ้แหะนี่โผลติดนะเอโ่อโ่้ำมร้อาอยูเรื่อโ่โ่ับาวดมันเหลืองๆอือันนู้นนั้นัน้เอาแกงมันเหลืองะไน่ได้้องนี้่ส่อ้ยร้ายโอ้ยจีแม่หัวแด้วก็แล้วฮะ จังงอหิ้งได้ขนาดนี้ยังงอร่อยเลยจังหว้อันเอนร่อยมากจังหวงหายอยู่เลยจังหวงห้ามมาเด้อเยอะอยู่แต่อันนี้ไม่จังหวั่นได้ได้มาโลดหมดให้แนบบบหมดปะหมดไดนได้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  เ้ไม่ไ้ลอกอไองได้อ๋อจะปัีเลยโอเคนั่นนี่ะไม้อไไม่อต้ดหมนเลยหมุนพอแวนะบอสครั้งนี้ก่อนครั้งนี้ก่อนครั้งนี้โอเคแล้วไปกับนุ้ยบา่ต้จัควันได้ได้เลยโอ้ยอสเนยเจบอนะเนี่คไปเทงน้าแ้วมันาเวลอยู่่ฮะเวลาเอาไผ่้าไปเนิเ้นก็บก้มามามาอเข้าห้อ

เดเดนล้ยอดดยอต้นชิ้นยงกัวปลาไว้ได้เไปหาทีมงานดี่กอล่ะิดที่จ้องเกิดขึ้นรถติดพ้อมในหันนะช่วยลแจงีมีอีกอยู่วัก็ไดีชันขอมัน ขี้ห้าขี้ห้าขี้ห้าต์บแมนโบแมนขี้หวด้วยกันขี้หัวเนี่ยขี้หัวอยู่ตรงกินไปล่าแล้วฮันต์ตน่ะขี้หวดตัวน่ะปวดออกมาแลยเป็นหวดูตวนั้นเขยเบ่เคยกินแล้วคนนี้มันต้องไม่ดนแล้วรอมองดูโอกาสทำหอดแล้วบาตนี่นะเบิร์นรอถามวันนี้มาดนแล้ว เดี๋ยวเห็นเทวดานั่งกระปกอยู่บาดนี่ยผมแซบนางกีมแพ้บีชบีของแท้ของบ้านจะนปหลังบ้มีตดอะไรตอนโอเคตวน้อยส่น้อยแทบกากน้อยหนึ่งใส่อีกใส่อีกน้อยหนึ่งหน่อยก็น่อยพูน่อยหบอกมันทันหรืลจำนะมันทหืบีบบีบบหาฮามันบราเห็นดนี่นี่พอบอกอีกันคอ เพืนเป็นหยน้งบหยอเป็นตัวทีตัวแดงดอ่อนลูกเรียกเข้าได้ลองตับหวานดูเป็นไดนี่บบตับหวานนี่ครั้งแรกทุนเลยตับหวานบุเคยกินนไี่บวกายจัดตัวไงลองบ่ดเยบ่กเคยสันฉันยอดบ่เคยแล้วจะให้อาหารกินกินบุกคนบ้างกินซีกว่าคนต้องแสบว่า เด็วผมมาด้วองแบกขึ้นเ้าในก้ดูกเลมใช่ไหมผมแหงหมดเลยแ่กในบ้านพี่น้องเลยกินเนื้ออย่ใจโอ้วหหมตัก็ถวยตวใจดีขนาดเลยแบใส่คอมพอวเอโหลเลยนี่กินกินแ้อกร็้้นเนื้อแล้

ซอยเอ็นมาขาหลังมันน่งทุกอย่างเขาเาหมใช้ักันนะถข่าหลังมันปิ้สรมป่ะองเอลางเย้องดยมาข่าหลังคุยแจวได้อีกเดยวมทำ้องไปอมาปิ้งหลังสดงเราขึ้นบร้อยอืมบะแน่นมนลนอีก ก็ได้กาแฟก็กาแบมันมือเลยมันนี่ฮะไม่เอามอยม่แม่ลอขอหอมเสิ่เตี๋ขาวมันนะปัดเตี๋วขาวมันมามือมองมือจังเนี่ยเขาเาเลยตัวขาวมันนี่นะตัวนี้เขาง่ายง่าที่นี่ก็อะไเงี้ยขาวตับก็ได้สบายตัวนี้ทัโอ้ล่นะมีจุกนาหนะยังไงจกอยเฮ้ยให้อยกันบ้งอยลองเบิ่งหันนะฮะ กินข้าวกินน้ำอิ่มกะประสานงานต่อทุกคนนี่เอาชิมาเห็ดอันซีหลอดซีหลอดย่างไว้พอได้เมื่อตอนทั้งครอบครัวทั้งบ้านทุกคนเลยหลายรอบแล้วมาน่ะโบหมานทุกคนเลยมารอบนี้โบไก่เพิ่งจัดให้มารอบนี้ทุกคนเล่โบไก่เพิ่งจัดให้แล้วบักสามซอกทุกคนเลยสุดยอดอีหลีน่าจะซ้ำเศร้าเลยจังหมานทุกคนเลยถ้าโบซ้ำเศร้าในโอกาสหน่อยทุกคนเลยเอือบเอือบทุกคนเลยเอือบแล้วก็ไป็นห้อยห้อยห้อย เงีงน่เต็ดี๋ยวเขาขัดกับแซบนะได้พวกตไปยางนมองเขาย่างนะแซเออหแบบทเนอือุกโอ้ะนต้องแยกมันามเอาวเจทุกคนเลยถือไว้แล้วแล้วคนส่วนกระดูกกระเดี่ยวมันกับตาตาตาเป็นท่อนห้อยเบิดทนเลยเป็นซิ้นเป็นอย่งกับสำแหลห้อยทนเลย นางจุดเจบแอวคนเลยป้าถือว่าสุดยอดมาลบนี่จานนักกะเต็มคนเลยอย่างไปเลยคนโตแปลว่าสีนหมูดมควันเลยคนเลยเอแบบสีนหมูดมควันคนเลยหน,น่อเลยได้ ส่วนนี้ก็ปิ้งปิ้งเลยปั่นเตามือดีเหมนกันฮะโอเคคนในบันนี้นะนถือว่าเรียบร้อยสำเร็จภารกิจมีแต่เก็บหาบน้ำในนอนพักผ่อนคนีนึ่ะมีแต่หลับสำหรับคลิปนี้กันจะได้ปิดคลิปตัวนี้ก่อนขอมกอกะคุใจเบอรสุข,ขทุกคนอับสมคลิปต้นจบอกันหนาคลิปหนาเจอไหมคนนึงคลินี้บายสบายดี